วันนี้เราจะมาทำทับทิมกรอบกันนะคะ ส่วนผสมก็มี ดอกอัญชันอะไรก็ได้ค่ะ แบบเป็นสีจะได้ มีสีสันหน่อยกับแห้วกับแป้ง เรามาหั่นแห้วกันเลยค่ะ หั่นให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมเหมือนโดมิโนนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ ตัดครึ่ง เวลาจะเป็นหัวคนนะคะ พอจะเป็นครึ่งลีๆตรงนี้ใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ
อืม อืม
ถ้าเห็นแล้วคุณก็ หมุนไปทางไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้มันตัดตรงๆก็แล้วกันนะ แบบนี้
อืม
เป็นโดมิโนเหมือนคน เล่นกัน โดมิโนแต่ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ โดมิโนแบบ อันนี้ชิ้นเล็กเกินไป
อืม จากนั้นเอาไปทำยังไงต่อ
เดี๋ยวค่ะ หั่นให้หมดก่อนค่ะ
อืม
เยอะค่ะ คุณแม่ให้มาเยอะค่ะ
อืม
โอ้
ของหล่นเก็บไหม ไม่เก็บทิ้งของหล่นน่ะเราต้องเก็บทิ้ง
เก็บโยนทิ้งนะสิ
อ่ะน้องทำไง
มาดูตอนต่อไปเลยค่ะ เอาแห้วเนี่ยไปจุ่มสีอะไรก็ได้ แต่ของนนนี่ชอบสีชมพูสีนี้กับสีนี้ สีเขียวกับสี ม่วงค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นสีม่วงหรือสีฟ้าเราค่อยดูกันนะ หย่อนลงไปเบาๆนะคะ ยุบ อันนี้ลอยขึ้นค่ะ เพราะมัน สีไหม ดันเบาๆนะคะ เดี๋ยวมันอู้ สีชมพู
สีพวกนี้มาจากไหนลูก
สีพวกนี้เหรอคะ มาจากเฮลบูบอย อันนี้ก็เฮลบูบอยค่ะ ส่วนอันนี้เหรอคะ มาดอกอัญชันค่ะ บ้านเราปลูกดอกอัญชันค่ะ เขียว เขียว เฮลบูบอย ตอนแรกนนนี่นึกว่ามาจากใบไม้นะคะเนี่ย แต่มาจากเฮลบูบอย ใส่เยอะๆเลย เอาไปกันดีไหมคะ งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ตักแห้วที่เตรียมสีเอาไว้แล้ว มา อย่าให้น้ำมันหกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาส้อมมาคลุกๆค่ะ ให้มัน อย่าเอาแป้งผิดเจ้านะคะ ถ้าเอาแป้งผิดเจ้ามันจะไม่นุ่มค่ะ เมื่อกี้ทดลองไปแล้วมันนุ่มจริงๆค่ะ นี่ไม่ใช่แป้งผิดเจ้า เสร็จแล้วนะคะ เสร็จนะ ถ้าเยอะก็ปัดออกเลยค่ะ เอาทีละเยอะๆนะคะ ก็เพราะว่า จะได้หมดเร็วๆนี้ค่ะ
<laughs> เหรอ
ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวถ้าขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้าผู้ชมทำเสร็จแล้วก็มาดูรายการค่ะ กำลังคลุกอยู่นะคะ ใช้มือไม่ใช้ส้อมแล้วค่ะ มันเยอะ
อืม
ก็เลยใช้มือแทนค่ะ อย่าคลุกเยอะนะคะ เดี๋ยวไม่อร่อย
เอาแล้วอันไหนจะต้องเอาไปต้ม
พวกนี้ละค่ะ อุ๊ย เกือบหล่น
อืม มือน้องล้างหรือยังลูก
มือน้องล้างไปแล้วค่ะ ตอนที่มันเหนียวเหนียวจับกินนะคะ ทำมือเป็นบัวอยู่ แล้วก็ปิดแล้วก็เขย่าให้แป้งมันออกค่ะ
อืมอืม อืม
ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้ามือเลอะไปล้างใหม่ได้ค่ะ
<laughs>
อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอเก็บช้อนก่อน เดี๋ยว มาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวตักให้มัน เยอะๆนะคะ ตักทีละเยอะๆ แล้วก็เอามาใส่แบบไม่ให้มีน้ำนะคะ เอามาใส่แบบไม่ให้มีน้ำ ถ้าผู้ชมไม่อยากใช้ช้อนก็ใช้อันนี้เลยค่ะ มือ คือส่วนสำคัญเลยค่ะ วันนี้ก็ชอบมือเหมือนกันนะคะ มาดูขั้นตอนการทำต่อไปนะคะ เมื่อกี้สีชมพูหมดแล้วค่ะ เมื่อกี้แม่เอาไปต้มเฉยๆค่ะ ก็เลยไม่เห็นกลายเป็นสีม่วงเลยค่ะ หนูเสกปีกค่ะเนี่ย แล้วก็จะใช้มือทุบให้แป้งมันออกก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ทุบด้วยกัน
เขาเรียกว่าเคาะหรือเปล่าลูก
เคาะค่ะ
ทำเบาๆ
ว่าแต่จริง เห็นไหมคะมือคือส่วนสำคัญที่สุดของร่างกาย นี่มันสองส่วนเนี่ย อ้าวก็เทแล้ว
สีม่วงหมดแล้วเหรอลูก
สีไม่หมด ก็บีบ เอา ติ๊ก หนูติ๊กตักตักตักติ๊ก วู้คริสต์มาสค่ะ
ไหน
วันนี้ทำสีเสร็จแล้วค่ะเพิ่งต้มไปเมื่อกี้นุ่มมากค่ะ มันเหนียวมากเลยนะคะจะบอกให้ แต่ ถ้าคุณไปใส่น้ำ เอามา แช่ในน้ำ1 นาทีหรือว่า3 นาทีก็ได้นะ มันก็จะไม่เหนียวมันก็จะไม่เหนียวติดแบบเนี้ย มันหนอน เหมือนหนอนอบไส้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีแต่งกันนะคะอย่างแรกแต่งอะไรก็ได้ตามใจ ตามแรกตักน้ำแข็งก่อนตักอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตักสีอีก เห็นไหมคะเหนียว เหนียวอือเลยค่ะ ตักสีเขียวสุดท้าย แล้วก็ตักน้ำนะคะ ตักน้ำนะคะ น้ำสุกใหม่ๆค่ะ จะฆ่าเชื้อโรคได้ดีกว่า น้ำที่ยังไม่สุกใหม่ๆ
อันนั้นมันคือน้ำอะไรเรา
น้ำกะทิค่ะกะทิ อัมพูฟูด แบบนี้นะ ก็ตักน้ำแข็ง ตักน้ำแข็ง ลงมา ได้แล้วค่ะ งั้นขอกินนะคะ
อืม
น่ากินไหมคะเนี่ย
ว้าวคนหน่อยสิ
มันจะสวยนะคะ คนเบาๆ ถ้าใส่น้ำแข็งเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะหล่นค่ะ
ว้าวมีสีสันด้วย ผลงานเด็กหญิงนันทินี <laughs> ซีน้ำแดงอร่อยไหมลูก
อือฮึ
น้ำแดงได้มายังไง ได้มาจากอะไรน้ำที่เหลือของ <laughs> โอ้สีสวยมาก
เดี๋ยวนะคะถ้าจะเป็นฮาวาย
เหรอ
จะไปฮาวายพกอันนี้มาด้วยนะคะ
เก็บไว้กิน ในวันต่อไป
ก็เพราะว่ามันเสียดายสิคะ
<laughs> ทำ
ทำใหม่ก็ยากค่ะ